วิธีสะเดาะเคราะห์แก้กรรม ตามแนวทางของหลวงพ่อฤาษีลิงดำ ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า น้อมกราบคติธรรมคำสอนของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ และสวัสดีท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน เรื่องเล่าวันนี้ อริยทรัพย์ Channal ก็นำเรื่องวิธีสะเดาะเคราะห์แก้กรรม ตามแนวทางของพระราชพรหมยาน หลวงพ่อฤาษีลิงดำ แห่งวัดท่าซุง จังหวัดอุทัยธานี พร้อมบทสวดหนีเคราะห์กรรม ยิ่งสวดยิ่งดี องค์หลวงพ่อ ท่านว่าให้ตั้งนะโม3จบ จากนั้นให้สวดคาถาบารมี30ทัศ คาถามงกุฎพระพุทธเจ้า ว่าอย่างละ3จบ คาถานี้หลวงพ่อฤาษีลิงดำให้ไว้กับหลวงพ่อมนัสที่จันทบุรี เมื่อประมาณ30ปีก่อน เป็นคาถาเฉพาะบุคคล แต่ตอนนี้เป็นสาธารณะแล้ว ทั้งนี้หลวงพ่อฤาษีลิงดำได้กล่าวถึงพิธีสะเดาะเคราะห์ ซึ่งคัดจากหนังสือสมบัติพ่อให้เล่มที่1หน้าที่243ถึง248เอาไว้ว่า คำว่าเคราะห์กรรมเป็นวิธีเรียกของพราหมณ์ ทางพุทธศาสนาเรียกว่ากฎของกรรม คณาจารย์ต่างๆเรียกไม่เหมือนกัน แต่ว่าผลมันเหมือนกัน นั่นก็คือความทุกข์ ถ้าอยากทราบว่าความทุกข์มาจากไหนก็จะเล่าให้ฟัง ประการแรก การเจ็บป่วยไข้ไม่สบายทางร่างกาย มาจากกรรมปาณาติบาต การฆ่าสัตว์ตัดชีวิต ประการที่สอง ความทุกข์เกิดจากไฟไหม้บ้าง ขโมยปล้นจี้บ้าง ลมพัดในบ้านพัง มาจากโทษอทินนาทานา การลักขโมยของชาวบ้านจากชาติปางก่อน ประการที่สาม ข้อกรรมที่ทำให้คนใต้บังคับบัญชาดื้อด้าน ว่ายากสอนยาก ไม่เชื่อฟัง มาจากโทษกาเมสุมิจฉาจารา เจ้าชู้จัดในชาติก่อน ประการที่สี่ เราพูดดี แต่คนอื่นไม่ชอบฟัง ไม่เชื่อฟัง มาจากโทษมุสาวาทจากชาติก่อน ประการที่ห้า การเป็นโรคปวดหัวอยู่บ่อยๆ โรคประสาทก็ดี เป็นบ้าก็ดี เป็นโทษมาจากกฎของกรรม คือการดื่มสุราเมลัยแต่ชาติปางก่อน อันนี้เป็นหลักหยาบๆ หลักใหญ่นะ อย่างคนตาบอดในชาติก่อน เขาทำบุญ เห็นเขาทำบุญแล้ว แกล้งทำเป็นไม่เห็น อย่างคนหูหนวก เขาทำบุญสุนทาน เขาฟังเทศน์ฟังธรรม ก็แกล้งส่งเสียงกลบ เขาฟังเทศน์ฟังธรรม เขาคุยกันด้วยความเคารพในธรรม ก็แกล้งส่งเสียงกลบ เกิดเป็นคนหูหนวก500ชาติอย่างนี้เป็นต้น ก็รวมความว่า ขึ้นชื่อว่าเคราะห์กรรม หรือกฎของกรรมเก่า ของเราแต่ชาติปางก่อน ทุกคนที่เกิดมานี้ ที่ไม่มีกรรมเก่า ที่กรรมไม่ดีไม่มีนะ ไม่เคยทำบาปนี้ไม่มีเลย ทีนี้คำว่าสะเดาะเคราะห์ หมายความว่าทำให้เคราะห์หมด คำว่าสะเดาะเคราะห์ไม่มีศัพท์ในทางพุทธศาสนา เป็นศัพท์ของคณาจารย์ต่างๆในทางพุทธศาสนา ไม่มี ในเมื่อไม่มี แล้วทำไมวัดท่าซุงจึงบอกว่าสะเดาะเคราะห์ ก็เลยบอกว่า พูดตามเขา ทีนี้การทำคราวนี้ไม่ใช่สะเดาะเคราะห์ เป็นการสร้างความดี ความโชคดีให้เกิดขึ้น คือหมายความว่าทำบุญให้มีกำลังสูง คำว่าเคราะห์หรือบาปเราล้างไม่ได้ แต่ถ้าหากว่าเราทำดีให้มีกำลังสูงกว่า คำว่าเคราะห์ มันจะเปรียบเทียบให้ฟัง เหมือนกับคนยืนอยู่กลางแดดจัดๆ เวลานี้อยู่ในร่ม มันก็ร้อน ถ้ายืนกลางแดดมันก็ร้อน ถ้าทำบุญน้อยๆ ก็เหมือนกับมีร่มเล็กๆ ไปกลางบังอยู่ มันก็เย็นไปหน่อยนึง ทำบุญที่มีอานิสงส์มากๆ ก็เหมือนกับมีคนเอาน้ำไปราดให้ทีนึง ก็มีความเย็น การทำบุญที่มีกำลังสูงใหญ่ อย่างเราเจริญกรรมฐาน ก็เหมือนกับเราแช่ในอ่างน้ำ ถึงเราจะอยู่กลางแจ้งกลางแดด ความร้อนมันก็น้อยลงไป ข้อนี้ฉันใด การสะเดาะเคราะห์ก็เหมือนกัน การสะเดาะเคราะห์ไม่ได้ทำให้กรรมหมดไป ตัวอย่างในสมัยพุทธกาล องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงพระชนอยู่ ในครั้งหนึ่ง องค์สมเด็จพระบรมครู ท่านได้เทศเรื่องกายคตานุสติกรรมฐานกับอสุภกรรมฐานสองอย่าง คำว่ากายคตานุสติกรรมฐาน หมายถึงการพิจารณาร่างกายของตนเอง ส่วนอสุภกรรมฐานให้เห็นว่าร่างกายทุกคนนี้เต็มไปด้วยของสกปรกโสโครกทั้งหมด พระภิกษุ60องค์60รูปได้ฟังแล้ว พิจารณาเกิดความสลดสังเวชใจ เห็นว่าร่างกายของตนมีแต่ความสกปรกมาก มีความเบื่อหน่าย หลังจากฟังเทศจบ องค์สมเด็จพระจอมมุนีทรงบอกว่า นับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ฉันจะเข้าไปอยู่ในถ้ำ15 วัน ขณะที่อยู่ในถ้ำ15 วัน ห้ามมิให้ผู้อื่นเข้าพบ นอกจากพระที่ส่งอาหาร บรรดาพระ60 รูปเหล่านั้นเมื่อฟังเทศจบ ก็พิจารณาร่างกายว่ามันสกปรก มีความรักเกลียดร่างกายตนเองมาก ท่านเปรียบเทียบบอกว่า เหมือนหนุ่มสาวที่อาบน้ำใหม่ๆ แต่งตัวสวยๆ แต่มีคนเอางูเน่ามาคล้องคอ หรือเอาสุนัขเน่ามาแบกที่บ่า หรือใส่ที่บ่าไว้ มีความรังเกียจขนาดนั้น
กราบสาธุธรรม
ในที่สุดหลายคน
นี่คือยอดแห่งบทสวดมนต์ให้ทุกคนพยายามท่องจำให้ได้
ก็ฆ่าตัวตาย จ้างคนอื่นมาฆ่าบ้าง
แล้วสวดทุกๆวัน
พอครบ 15 วันพระพุทธเจ้าก็ออกจากถ้ำ
ทั้งเวลาเช้าเวลาเย็น สวดมนต์บทเหล่านี้ด้วยความตั้งใจ
ก็มีพระถามว่า การที่พระองค์ทรงเทศกายคตานุสติ
สำรวมกาย ทำจิตใจให้สงบตั้งมั่น
กับอสุภกรรมฐานทั้งสองอย่าง
สวดบทนี้อย่างแน่วแน่ สวดทุกวันอย่างต่อเนื่อง
พระพุทธองค์ทรงทราบหรือไม่ว่า
พระคาถานี้
พระ 60 รูปจะฆ่าตัวตาย
อานุภาพยิ่งใหญ่มาก
หรือจ้างคนอื่นมาฆ่าตนเองให้ตาย
อานิสงส์ยิ่งใหญ่เหลือล้น เมื่อสวดตามนี้จะนั่งสมาธิภาวนาก็นั่งต่อไป
พระพุทธเจ้าพระองค์ก็ทรงตอบว่า
ก่อนลุกจากนั่งสมาธิ
ทราบ แล้วในเมื่อทรงทราบ
ให้เราน้อมจิตใจอธิษฐาน
พระก็ถามต่อว่า
ถึงบุญบารมีที่เราปฏิบัติมา
ทำไมจึงเทศสอนไปแบบนั้น
โปรดช่วยดลบันดาลให้ดวงชะตาชีวิตของเราดีขึ้น
พระพุทธเจ้าท่านก็บอกว่า ขึ้นชื่อว่ากฎของกรรม
ชนะปัญหาทั้งหลายได้ด้วยดี
ไม่มีใครหนีพ้น
ให้ชีวิตของข้าพเจ้าพบความสุข
จะเทศอย่างนั้น หรือไม่เทศก็ตาม
ประสบความสำเร็จ
เขาก็ต้องฆ่าตัวตาย
เจริญก้าวหน้าเพิ่มมากขึ้นด้วยเถิด
หรือจ้างคนอื่นมาฆ่า
และข้าพเจ้าขออุทิศบุญกุศล
เพราะกฎของกรรมเดิม
ให้แก่บิดามารดา
กรรมเดิมที่พระเหล่านี้เคยเป็นพรานฆ่าเนื้อฆ่าสัตว์มาก่อน
ปู่ย่าตายาย ตลอดทั้งสรรพสัตว์ทั้งหลาย ผู้เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น
มันติดตามมาทัน เขาเหล่านั้นต้องตายแบบนั้น
ตลอดทั้งเจ้ากรรมนายเวร
ฉะนั้น
ขอให้มารับส่วนบุญที่เกิดจากการปฏิบัติของข้าพเจ้าครั้งนี้ด้วยเถิด
ก่อนจะตาย ตถาคตจึงเทศนากายคตานุสติกรรมฐาน
กราบสาธุ
อสุภกรรมฐานสองอย่างรวมกัน
ฉะนั้นจำไว้ว่า บทสวดมนต์ที่วิเศษที่สุด
ให้เขาพิจารณาเบื่อในร่างกาย
คือพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณ
ในเมื่อเขาตาย ก็ไปนิพพานไม่ดีกว่าหรือ
แล้วก็แผ่เมตตาพลังพรหมวิหารนี่แหละ
ทีนี้
สำคัญมากที่สุด
การทำคราวนี้ก็เช่นเดียวกัน
ทำให้ผู้สวดเกิดพลังเย็น
ไม่ใช่ทำลายให้เคราะห์หมดไป
เพื่อผูกมิตรไมตรีกับสิ่งต่างๆ
การทำลายเคราะห์ หรือบาป
กับสิ่งทั้งหลายทั้งปวงได้ดี
ทำลายไม่ได้นะโยม
ทางตรงกันข้าม
แต่ว่าเราทำให้มีบุญกำลังสูงขึ้น
สวดมนต์อันใดที่มีแนวโน้มไปในทางไสยศาสตร์มนต์อันนั้นจะทำให้จิตตกต่ำ
อย่างญาติพุทธบริษัทที่มานั่งที่นี่ทุกคน ไม่ใช่มีแต่เคราะห์
เพราะมันมีพลังร้อน
โชคก็มี ก็เพราะชาติก่อนมีทั้งความดี
ส่งผลทำให้เกิดความเดือดร้อนวุ่นวาย
มีทั้งความชั่ว
ผ่านหาเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกัน
มีทั้งบุญและบาป
โดยมีเรื่องที่เกิดขึ้น
ขณะใดที่มีการเจ็บป่วยไข้ไม่สบาย
มีนายคนหนึ่งมาหาหลวงพ่อเมื่อ 2-3 วันนี้เอง
นั่นคือ ผลของบาปเข้าตามสนองแต่ว่าทุกคนที่มีทรัพย์สินอยู่ได้เพราะผลของทาน
เข้ามาปรึกษาว่าทำไม ผมยิ่งสวดมนต์ ขยันสวดมนต์สวดคาถาหลายคาถา
คือการให้ในชาติก่อน ทำให้มีทรัพย์สิน
สวดได้หมดทุกตัว
แต่การมีทรัพย์สินทำไมจึงไม่เสมอกัน
ผมนั่งสวดมนต์อยู่เป็นชั่วโมง2 ชั่วโมง
อย่างทานที่มีกำลังสูงสุดในวัตถุ
ยิ่งสวดมนต์ไปเท่าไหร่ แทนที่ว่าจิตใจมันจะเย็นลง
ก็คือวิหารทาน เป็นทานที่มีกำลังสูงมาก
มันกลับทำให้ร้อน นอกจากมันจะทำให้ร้อนแล้ว
ทานที่รองลงมาก็คือสังฆทาน
ผมกับภรรยาของผม
สังฆทานนี้
ต่างคนต่างสวดเก่งเหมือนกัน
โดยเฉพาะอย่างยิ่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสว่า
แต่พอออกจากห้องพระมาแล้ว หาเรื่องทะเลาะกันทุกที
ผู้ที่ถวายสังฆทานแล้วครั้งหนึ่งในชีวิต
ทำไม มันจึงเป็นอย่างนั้น
ตายแล้วกี่ชาติก็ตาม
หลวงพ่อท่านจึงบอกว่า
หากยังไม่เข้าถึงพระนิพพานเพียงใด
บทสวดมนต์มันอาจจะมีแนวโน้มไปในทางไสยศาสตร์
จะไม่พบกับความยากจนเข็ญใจ จะเป็นผู้มีเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีทุกชาติไป
พวกไสยศาสตร์นี่แหละ สวดมากๆเข้า เกิดมีอาถรรพ์เป็นพลังมนต์ดำ
นอกจากนี้ องค์หลวงพ่อฤาษีลิงดำ
ครอบคลุมจิตใจ มนต์ไสยศาสตร์
ยังได้กล่าวถึงอานิสงส์ของการสวดมนต์บทอิติปิโสให้ว่า
ทำให้เกิดพลังร้อน เมื่อเกิดพลังร้อนแล้ว มันก็อยากจะลองของ
เมื่อกี้ พอเขาสวดบทอิติปิโสก็เริ่มจิตสบาย
ในเมื่อหาใครที่จะมาเป็นคู่ปะทะทะเลาะไม่ได้
ใจก็จับอยู่ที่พระใช่ไหม
ก็ทะเลาะกันเอง แต่ถ้าเป็นพลังของพระพุทธคุณธรรมคุณ
เป็นธรรมดา พอได้ยินเสียงสวดมนต์นี่ไม่ได้หรอก
สังฆคุณ
ได้ยินเสียงสวดมนต์ปั๊บ
พลังพรหมวิหารนี่แหละ
จิตมันรวมเข้าสู่ปกติของมันทันที
คือสุดยอดประเสริฐสูงมากที่สุด ทำให้ผู้สวดเกิดพลังเย็น
จะเห็นอะไรทั้งหมดได้
เป็นไปเพื่อผูกมิตรกับสิ่งทั้งปวง
ได้เห็นบัญชีสองบัญชีมายืนอยู่ข้างหลังเลยนะ
ลดความเดือดร้อนวุ่นวาย
หลวงพ่อพูดถึงตรงนี้
จะไม่พานหาเรื่องทะเลาะเบาะแว้ง
ผู้ถามก็ได้ถามหลวงพ่อว่า
เกิดมีแต่ความรักเมตตา
บัญชีอะไรบ้างขอรับ
กรุณา ทำความดีต่อกัน
หลวงพ่อฤาษีลิงดำท่านก็ว่า
สงบร่มเย็นมีความสุข
บัญชีนรก
และชีวิตก็มีความเจริญรุ่งเรืองเพิ่มมากยิ่งขึ้นอีกด้วย
และก็บัญชีสวรรค์ บัญชีนรกนะ
เพราะฉะนั้น
ลุงพญายม
ให้ทุกคนจำเอาไว้นะ
บัญชีสวรรค์ก็คือท่านปัจจสิกขาเทพบุตร
ท่านผู้ชมผู้ฟังครับ หากการถ่ายทอดธรรมะในครั้งนี้
ท่านจะจดเหมือนกันว่า ทุกคนที่เจริญพุทธานุสติ
มีข้อผิดพลาดคลาดเคลื่อนประการใด
ธัมมานุสติ
อันเนื่องมาจากปัญญาอันน้อยนิดของข้าพเจ้า
สังขานุสติกรรมฐาน
ในการเรียบเรียงเนื้อหา
ซึ่งการสวดมนต์อิติปิโสนี้
ขอน้อมกราบขอขมาพ่อแม่ครูบาอาจารย์
เขาถือกันว่าเป็นสมาธิในกรรมฐาน
และผู้ทรงภูมิธรรมทั้งหลาย
ในอนุสติสามอย่าง
ได้โปรดเมตตาให้อภัยด้วย
อานิสงส์สูงมาก
เจตนามุ่งหวังให้ธรรมะเป็นประโยชน์แก่ทุกท่าน
นี่ ฉันรู้วันนี้นะ เพิ่งรู้เมื่อกี้
ทางช่องอริยทรัพย์ Channal
อานิสงส์มากจริงๆ
ขอน้อมถวายทั้งหมดนี้
แล้วการสวดอิติปิโส
เป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา
สรรเสริญทั้งคุณของพระพุทธ
สังฆบูชา
พระธรรมพระสงฆ์
ขอความเจริญในธรรมจงมีแก่ทุกท่านทุกคนเทอญ
ระดับพระโสดาบัน พระสกิทาคามี
ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรับฟังช่องอริยทรัพย์ Channal ครับ
พระอนาคามี พระอรหันต์ สุปฏิปันโนนี่ พระโสดาบัน อุชุปฏิปันโนนี่ พระสกิทาคามี ญายปฏิปันโนนี่ พระอนาคามี สามีจิปฏิปันโนนี่ พระอรหันต์ สามี ความจริงภาษาบาลี ปฏินี่เขาแปลว่าผัว สามีนี่แปลว่านาย คือผู้เป็นใหญ่ เราใช้ผิดคือว่า ท่านบอกว่าไอ้บทท้ายนี่ ให้ใช้ทุกวัน อย่าลืมที่บอกว่าให้เข้าถึงพระนิพพานในชาติปัจจุบันนี้เถิด ท่านบอกว่าถ้าคนไหนตัวหนังสือที่จดไว้เป็นแก้ว คนนั้นได้ไปนิพพานชาตินี้แน่ มันจะเปลี่ยนสีทุกวัน มันจะค่อยๆใสขึ้นทุกวัน ใสขึ้นทุกวันไปนะ หลวงพ่อฤาษีลิงดำท่านก็ว่า บางคนก็เป็นแก้ว แก้วเหล้า บางคนก็เป็นแก้วเบียร์ แก้วชานี่ก็ยังดีกว่าแก้วปลาร้า แต่ว่าถ้าเอาส่วนใหญ่กันจริงๆนะมีหวัง เมื่อกี้นี้เขาเอาบัญชีมาให้ดู ตัวใสขึ้นมาก ท่านบอกว่าตัวใสๆแบบนี้ มีหวังทุกคน ให้ดูสีตัวหนังสือ เรื่องนี้อ้างอิงจากธรรมวิโมกข์ฉบับที่ 301 หน้าที่ 80 โดยหลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าสูงจังหวัดอุทัยธานี ท่านผู้ชมผู้ฟังครับ สุดท้ายนี้ อริทรัพย์ Channal ขออนุโมทนาบุญ ท่านผู้ฟังทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟัง และเป็นกำลังใจในการกดไลค์กดแชร์ให้กับผู้จัดทำได้นำเรื่องราวดีๆมาบอกต่อ ขออำนาจคุณพระพุทธ พระธรรมพระสงฆ์จงดลบันดาลให้บุญกุศลที่ท่านได้เคยทำมา บังเกิดส่งผลประสบพบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครอง ขอให้มีความเจริญในธรรมทุกท่านทุกคนเทอญ และพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ